คือทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่มันแล้วแต่คุณจะโน้มน้าวใจคน มันแล้วแต่คุณจะพูดนะครับ แต่วันนี้คนส่วนใหญ่กลับคิดว่า คนจะรักเรานะครับ เรานั่งเฉยๆเขาก็รัก หรือ คนจะคิดถึงเราเนี่ยมันมันต้องคิดถึงเองจริงๆไม่ใช่นะครับ เราอ่ะเป็นฝ่ายกระตุ้นครับ เพราะฉะนั้นหมายความนะครับ หมายความว่าเราอ่ะต้องเป็นคนสร้าง comfort zone ให้แฟนเสพติดอยู่ในนี้อยู่ในวงกลมสีแดงตรงนี้ครับ เนี่ยอยู่ในนี้ ให้เขาเสพติดอยู่ในนี้ครับ นะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้สร้างไอ้สีแดงๆตรงนี้ มันเลยทำให้เขาอยากออกจาก comfort zone ครับ เพราะเขารู้สึกว่ามันมันไม่มีอะไรที่เออเขาจำเป็นที่จะต้องอยู่ นะครับสามวิธีแก้นะครับ แฟน หมดรัก ข้อที่หนึ่งครับ เพราะ เขาเห็นแต่ข้อเสียครับ ในความคิดของเราเราอาจจะคิดว่าเออเราเป็นคนดีกับเขามากๆเลย เรา support สนับสนุนอะไรก็ตามแต่นะครับ ให้กับเขามากๆเลย แต่ในความคิดของเขาเขาคิดว่า คุณมีแต่ข้อเสียครับ คือเขาเห็นแต่ข้อเสีย เช่นเรามักจะใช้คำพูดประเภทนี้ ฉันบอกคุณแล้วนะ แต่ทำไม ไม่ฟัง ฉันบอกคุณกี่ครั้งแล้วเนี่ย แต่ทำไมคุณถึงไม่ฟังสิ่งที่ฉันพูดเลย หูคุณเนี่ยมันเป็นอะไร ฮะ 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 นะครับ เห็นไหมครับ เรามักจะใช้คำพูดที่คำพูดลักษณะนี้เนี่ย เราเรียกว่าคำพูดลักษณะการเหมารวม ว่าเขาผิดประจำเลย พอ เราปาก้อนหินใส่คนเนี่ยครับ คุณไม่ต้องคาดหวังว่าเขาจะโยนดอกกุหลาบกลับมา มันก็ปาก้อนหินกลับมา คือลักษณะนี้มันเป็นการเทรนให้อีกฝ่ายเนี่ยอยากจะเอาชนะเรา เพราะว่าเราไปบอกว่าบอกกี่ครั้งแล้วทำไมไม่จำ นะครับ โง่เหมือนวัวเหมือนควายอันนี้นะครับนะระวังให้ดีนะคำพูดประเภทนี้ครับ หรือเช่นเรามักจะพูดคำว่า ฉันว่าแล้ว ฉันว่าแล้วเชียว ประจำ นะครับอันนี้สายแบบนี้ของคุณนี่ประจำเลยฉันคิดไว้แล้วเชียว แล้วเตือนกี่ครั้งกี่หน กี่ทีกี่คราว มันไม่เคยจำอยู่ในสมองของคุณบ้างเลยเหรอนะครับ อันนี้ acting acting เยอะไปหน่อยนะครับนะสถานการณ์จริงมันอาจจะไม่ถึงขนาดนี้ <laughs> นะครับ แต่คือมันมีลักษณะคำพูดประเภทนี้ครับในความสัมพันธ์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันเลยทำคือพอคุณไปปาก้อนหินใส่เขาเนี่ยคือคำพูดลักษณะนี้เรากำลังจะบอกว่าเขาผิด ผิดประจำเลย เตือนกี่ครั้งก็ไม่ฟังนะครับไอ้ก็ตามแต่พวกนี้มันทำให้เขารู้สึกแบบนี้ครับ และสมองมนุษย์ เวลาที่ เราไปบอกแบบนี้ครับ อ่ะ คือก้านสมองของมนุษย์เนี่ยเวลาที่มีใครไปจับผิดหรือบอกว่าเขาผิดเนี่ย เขาจะไม่ยอมรับผิดนะครับคนเราแต่เขาจะพยายามหาเหตุผล support ว่าตัวเองไม่ผิด ยิ่งคุณบอกว่าเขาผิดสิบครั้งเขาจะบอกว่าไม่ผิดสักครั้งเลย นะครับหรือเขาจะพยายามหาเหตุผล support ว่าไม่ผิดเลย และพยายามต่อสู้กับเราคราวนี้ เห็นไหมครับเราเป็นคนกระตุ้นให้เขามองหาความผิดของเราบ้างเพราะเวลาเราไปบอกว่าเขาผิดหนึ่ง สอง สาม สี่มันทำให้คนก็ มึงดีนักเหรอเห็นไหมครับเขาจะเกิดเมล็ดพันธุ์ความคิดอันนี้ว่า แล้วคุณดีหรือเปล่า ตัวของคนดีหรือยัง ว่าคนอื่น และตัวเองล่ะเห็นไหมครับคือจากคนที่รักกันมันกลายเป็นคนที่เริ่มที่จะต่อสู้กันจนนำไปสู่ความเกลียดชังกันมากขึ้นครับ นะครับ เห็นไหมครับความสัมพันธ์เวลาคนหมดรักมันเกิดจากต่างฝ่ายต่างกระตุ้นซึ่งกันและกันในการเป็นปรปักษ์กันนะครับเป็นศัตรูกัน นะครับสร้างกำแพงขึ้นมาต่อสู้ซึ่งกันและกันครับ หนึ่งจุดสาม ครับนะครับ สิ่งที่ทำให้เขาเห็นข้อเสียของเราคืออะไรครับ คือการบอกว่า คุณเนี่ย เป็นแบบนี้ประจำเลย ประจำคืออะไรครับ คือเรากำลังกำลังบอกว่าเขาเนี่ย มีนิสัยแบบไม่ดีเนี่ยประจำเลย นะครับ ประจำหมายความครับหมายความอันเนี้ยเขาเนี่ยติดเป็นนิสัยเป็นกมลสันดานครับ นะครับ เป็นกมลสันดานครับซึ่งคนเวลาสมมุติว่ามีใครมาว่าเราแบบเนี้ย เราเจ็บใจไหมครับเจ็บใจครับ เราเจ็บใจแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเกิดความรู้สึกลบๆกับคนคนนี้ครับ และเอาไปเอากลับไปคิดที่บ้านครับว่ามันว่าฉันอย่างนั้นอย่างนี้แล้วทีของมันอ่ะมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คือความผิดของอีกฝ่ายเราก็จะขุดคุ้ยขึ้นมาครับ และเอามาคิดวนเวียนอยู่ในหัวของเราเองครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราบอกว่าเขาผิดเขาก็จะไปไปพยายามหาความผิดของเราครับและคราวนี้ต่างฝ่ายต่างเห็นแต่ความผิดซึ่งกันและกันจากคนรักกันดีๆก็กลายเป็นคนที่ มองแต่ความผิดซึ่งกันและกันครับ นะครับ คุณเนี่ยเป็นแบบนี้ประจำเลย มันคือการเหมารวมครับจริงๆแล้วเขาอาจจะผิดประมาณสามครั้งเนี่ยแต่เวลาเราบอกว่าเป็นแบบนี้ประจำเลย มันทำให้เขาเนี่ยเจ็บใจมากขึ้นครับ หนึ่งจุดสี่ ครับ เช่น เราเนี่ย ไปบอกว่า เอ่อ บอกแล้วนะครับไม่ฟังนะครับฉันว่าแล้วอ่ะนะครับ เป็นแบบนี้ประจำเลย หรือ เช่นฉันเตือนแล้ว นะครับ เตือนแล้วก็ไม่ฟัง คือคำพูดลักษณะนี้มันเป็นคำพูดที่เราเราบอกว่าอีกฝ่ายผิด แล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยผิดประจำพออีกฝ่ายรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนผิดเนี่ยจะไม่ยอมรับผิดครับ เขาก็จะยังดื้อดึงว่าตัวเองไม่ผิดและไปพยายามหาความผิดของเราด้วยครับเพื่ออะไรครับเพื่อ เอามาต่อสู้กันครับ นะครับมาประหัตประหารกันตรงนี้ นะครับ ต่างคนต่างหาเหตุผลมาต่อสู้กันครับ เพราะงั้นเนี่ยวิธีการนะครับ คือเวลาคนเวลาต่อสู้กันเนี่ยพอพอคนมันหาความผิดซึ่งกันและกันเนี่ย มันจะเริ่มรู้สึกว่า ฉันตัดสินใจผิด ที่เลือกคนคนนี้ ฉันตัดสินใจผิดที่มาคู่กับคนคนนี้หรือว่าจะรู้สึกว่าเออ ยังหาได้ดีกว่านี้ แล้วก็จะเริ่มเกิดเมล็ดพันธุ์ความคิดของการของการที่อยากเลิกอยากอยู่คนเดียวน่ารำคาญน่าเบื่อคือมันเป็นชนวนจุดเกิดเหตุครับ นะครับ เพราะงั้นเนี่ย ข้อที่หนึ่ง ถ้าคุณ อยากที่จะทำให้แฟนรักมากขึ้นและเปลี่ยนจากการที่เขาหมดใจ กลายมาเป็น ความรักใหม่อีกครั้งเนี่ย คืออย่าไปพูดคำลักษณะนั้นครับแต่ให้เป็นคนพูดติดปากในลักษณะของการที่ทำให้เขาเห็นแต่ข้อดีครับ อย่าให้เขาเห็นแต่ข้อเสียแต่ว่าอีกอย่างคือทำให้เขาเห็นแต่ข้อดีครับ การพูดให้คนเห็นข้อดีคืออะไรครับ คำพูดที่เราเรียกว่าลักษณะของการแทนใจนึกครับ นะครับ อันนี้ยังไม่มีใครสอนในเมืองไทยนะ <laughs> ถ้าไม่รักครูคมอันนี้งอนกันตายนะครับ ลักษณะนี้คำพูดลักษณะนี้จะทำให้คนเห็นแต่ข้อดีของเรา นะครับ จะทำให้คนเห็นแต่ข้อดีของเราเมื่อคนเห็นแต่ข้อดีของเรามันจะไม่อยากเลิกมันจะไม่อยากไปครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราไปชี้นำสมองเขาโดยการที่ไปบอกว่าฉันว่าแล้วฉันเตือนแล้วฉันบอกแล้วเป็นแบบนี้ประจำเลยเนี่ยมันก็ไปเทรนให้เขาเห็นแต่ข้อเสียของเราเช่นเดียวกันเพราะเขาก็ต้องต่อสู้กับเราอะ แต่ถ้าคุณใช้ลักษณะคำพูดแทนใจนึก มันจะทำให้เขาเห็นแต่ข้อดีครับ เช่น หนึ่งครับ คุณจับอาการครับ คุณจับอาการของคนครับ นะครับ เช่น วันนี้เขายังไม่ได้ทานอาหารเช้า นะครับ เขายังไม่ได้ทานอาหารเช้าและเวลาเนี่ยมันเริ่มที่จะเลยเวลาอาหารเช้ามาแล้ว นะครับ ให้คุณถามว่า หิวใช่ไหมครับ เพราะคุณจับอาการได้ครับว่าเขาหิว นะครับอาจจะด้วยเขาติดงานติดภารกิจนะครับหรืออะไรก็ตามแต่พวกนี้ครับ แต่คุณจับอาการเขาได้ครับว่าเขาหิวครับ แต่เขาแค่เขายังไม่ได้พูดออกมาคุณชิงพูดก่อนว่าหิวใช่ไหม นะครับ ให้คุณจับอาการของคนครับและพูด ในในสิ่งที่เขากำลังเป็นอยู่ตอนนั้นครับและเขายังไม่ได้พูดออกมา คือลักษณะนี้มันทำให้สมองนะครับนี่ต้องอธิบายเรื่องนี้ คือมันทำให้สมอง reptilian brain ส่วนนี้ครับรู้สึกว่ากำลังมีคนมา protect นะครับหรือรู้สึกว่ากำลังมีคนมาปกป้องความรู้สึกของเรารู้สึกว่ากำลังมีคนใส่ใจรู้สึกว่ากำลังมีคนที่จะ ดูแลความรู้สึกของตัวเอง ซึ่งสมองส่วนนี้จะยิ่งรู้รู้สึกเราเรียกว่า ที อาร์ ยู เอส ที ครับ คือมันมีความ trusting ครับ มันมีความไว้ใจคนคนนี้มันมีความรู้สึกอบอุ่นกับคนคนนี้ครับ เวลาที่คุณใช้คำพูดแทนใจนึกครับ เช่น หิวใช่ไหม นะครับ หรือสองนะครับ สังเกต เหตุการณ์ครับ เช่น เราคุยโทรศัพท์กันเนี่ยนะครับโดยเวลามันเริ่มผ่านจะเที่ยงคืนแล้วเนี่ยนะครับให้คุณถามว่า ง่วงใช่ไหม คือคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาง่วงแต่ไม่ต้องไปถามว่าง่วงหรือเปล่าแต่บอกว่าง่วงใช่ไหม นะครับ มันเป็นการบอกว่าเรากำลังจะให้เขาไปนอนแต่ถ้าคุณไปถามว่าง่วงหรือเปล่าอีกฝ่ายมันก็จะมีโอกาสบอกว่าเออไม่ง่วงหรอกนะครับเพราะว่ามันเดี๋ยวมันเสียอีโก้ไงนะครับแต่ว่าเออง่วงใช่ไหมเออไปนอนก่อนนะครับ คือให้คุณจับเหตุการณ์ว่าเขากำลังมีพฤติกรรมอะไรนะครับหรือจะเข้าห้องน้ำใช่ไหมนะครับหรือว่าหิวใช่ไหมจะซื้อน้ำใช่ไหม อะไรก็ตามแต่พวกนี้ครับ มันทำให้สมอง สัตว์เลื้อยคลานของมนุษย์ส่วนนี้ เกิดการ trusting ครับ และเขาจะเริ่มไว้ใจคุณครับและเขาจะเริ่มรู้สึกอบอุ่นกับคุณเขาจะเริ่มรู้สึกว่าคุณใส่ใจดูแลครับ เพราะงั้นเนี่ยหลังจากเนี้ย สมองส่วนนี้จะเล็งเห็นแต่ข้อดีของคุณอย่างเดียว มันจะไม่ไปพยายามเสาะหาข้อเสียไหนมึงมีข้อเสียตรงไหนเพราะว่ามึงด่าคือมันจะไม่มีแล้วไงแต่ถ้าคุณใช้คำลักษณะที่ไปบอกว่าไปคือไปตี ตีรวมว่าคุณเป็นแบบนี้ประจำเลยฉันพูดแบบนี้ก็ไม่ฟังบอกแล้วใช่ไหมเตือนแล้วใช่ไหมอันนั้นน่ะลักษณะนั้นน่ะมันจะทำให้มันไปเทรนสมองส่วนนี้ให้ไปหาข้อเสียเราครับ แต่ถ้าคุณใช้คำที่แทนใจนะครับ มันจะทำให้เขารู้สึกอบอุ่นครับ คำถามคือวันนี้ในความสัมพันธ์ของคุณคุณใช้ถ้อยคำลักษณะใดอยู่ครับ คุณใช้ถ้อยคำที่กระตุ้นให้เขามองหาข้อเสียของเราหรือเราใช้ถ้อยคำที่กระตุ้นให้เขามองหาข้อดีของเราอยู่ครับปัจจุบันนี้ครับ ถ้าเราใช้ถ้อยคำที่กระตุ้นให้เขามองหาข้อเสียมันก็ไม่แปลกครับที่วันนี้เขาจะหมดใจจากเราไปที่เขาอยากเลิกจากเราไปครับ นะครับ เพราะฉะนั้นครับข้อที่หนึ่งครับ จงใช้คำพูดที่ทำให้เขาเห็นแต่ข้อดีด้วยการใช้คำพูดแทนใจนึกครับเช่น หิวใช่ไหม นะครับ หรือง่วง ใช่ไหม นะครับ หรือหิวน้ำ นะครับ ใช่ไหมแบตหมดใช่ไหมหรืออะไรก็ตามแต่พวกนี้ที่เราคาดเดาว่าเขากำลังเจอเหตุการณ์แบบนั้นอยู่แล้วก็บอกว่าแบตหมดใช่ไหม หิวใช่ไหมนะครับแล้วเสนอ ทางแก้ให้ครับ อ่าเนี่ยเหนื่อยใช่ไหมเห็นไหมครับ คุณลองสังเกตนะครับถ้ามีใครมาถามเราว่าเหนื่อยใช่ไหม แล้วคือเราเหนื่อยอยู่แล้วแล้วมีคนมาถามแบบนี้ใจชื้นไหมครับใจชื้นนะครับ เราจะรู้สึกใจชื้นทันทีครับ เห็นไหมครับ แต่ที่ผ่านมาคำพูดเชิงลักษณะนี้เราไม่เข้าใจเราเลยไม่ได้พูดครับแต่เราดันไปพูดถึงเรื่องของปัญหาเพราะชีวิตแน่นอนครับว่ามันมีทั้งสุขทั้งทุกข์เพราะงั้นเนี่ยสมองเรา มันเลยเป็นอัตโนมัติครับเวลาเราไม่เข้าใจเรื่องจิตวิทยาพวกนี้เราก็จะไปโฟกัสที่ปัญหาแล้วก็ไปทะเลาะกัน ไปบ่นกลด่าโทษกันเองแต่ไม่ใช่ครับถ้าคุณอยากให้ความสัมพันธ์ยืนยาวจะต้องใช้คำพูดในการโน้มน้าวใจให้อีกฝ่ายเห็นแต่ข้อดีของเรา นะครับ ด้วยการใช้คำพูดแทนใจนึกครับ และอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าโอ้โดนใจมากเลยอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเอ้ยเราเคมีตรงกัน นะครับอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าโอ้ยเราถูกโฉลกเราถูกชะตากันมากเลยแต่จริงๆไม่หรอกครับมันมันเกิดจากการที่เราเนี่ยครับจับอาการของเขาครับแล้วก็ถามเขาในเรื่องเหล่านั้นครับแต่มันทำให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ยรู้ใจเขาไปหมดเสียทุกอย่างเลยครับ การทำแบบนี้จะทำให้คนรู้สึกรักเรามากขึ้นครับมากกว่าการที่เราไปพูดว่าฉันบอกแล้วฉันเตือนแล้วเห็นไหมนะครับเป็นแบบนี้ประจำเลยเห็นไหมครับคำพูดแบบนั้นก็จะไปกระตุ้นให้เขามองเห็นแต่ข้อเสียครับ อ่ะ ถ้าคุณเลือกได้คุณจะพูดให้คนรักคุณมากขึ้นหรือคุณจะพูดให้คนรู้สึกเกลียดเรามากขึ้นครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากลงลึกเกี่ยวกับจิตวิทยาการทำให้เขาเลือกเราคนเดียวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่สอนมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเนื้อหาเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เนื้อหาเชิงลึกทั้งหมดเลยศาสตร์ของการทำให้คนเลือกคุณคนเดียวคือทำให้เขาหมกมุ่นแต่กับชีวิตของคุณจะอยู่ในคอร์สนี้ครับคอร์สสั่งจิตให้เขาเลือกเราคนเดียวครับคุณจำไว้นะครับการที่คนคนหนึ่งจะเกิดความรู้สึกอยากอยู่กับคุณไปตลอดทั้งชีวิตคือการที่คุณเล่นจังหวะที่สมองของเขาตาย พูดในจังหวะที่สมองของอีกฝ่ายเกิดความอ่อนแอ พูดในจังหวะที่สมองของอีกฝ่ายเนี่ยมันไร้แรงต้านหรือมีแรงต้านน้อยที่สุดวันนี้คุณขอว่าเนี่ยคุณอยู่กับฉันเถอะนะคุณเลิกกับอีนั่นอีนี่เถอะนะต่างๆมันมีแรงต้านตลอดเพราะคุณไม่รู้ว่าจังหวะไหนสมองมนุษย์อ่อนล้ามากที่สุดอ่อนแรงมากที่สุดคุณพูดคำไหนก็ตามแต่มันมีโอกาสที่จะเชื่อและเชื่องในคำพูดของคุณมากกว่า ราคาเต็มนะครับ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับสำหรับคอร์สนี้เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพครับถ้าคุณไม่ตัดสินใจเป็นตัวจริงในวันนี้คุณจะเป็นเพียงตัวเลือกที่เขากักไว้แต่ไม่เลือกคุณต้องตัดสินใจเป็นตัวจริงและเดี๋ยวคุณค่อยคัดอีกทีหนึ่งว่าไอ้คนที่กลับมาเลือกคุณเนี่ยคุณจะเอาหรือไม่เอาหรือคุณจะดัดสันดานสองครับถ้าคุณยังไม่ตัดสินใจ พอเขาไม่เลือกคุณต้องทำอะไรครับก็ต้องมาต่อสู้กับความรู้สึกเจ็บปวดพอคุณยิ่งเจ็บคุณก็จะยิ่งจำยิ่งจำคุณก็พยายามหาวิธีการลืมพอหาวิธีการลืมนะครับคุณก็จะยิ่งเจ็บอีกคือมัน move on เป็นวงกลมสามครับ เขาก็จะขอไปหามือที่สามแบบนี้แบบหน้าด้านๆครับแล้วคุณก็ทำอะไรไม่ได้ต้องทำใจอย่างเดียวใจหนึ่งก็รักเขาใจหนึ่งก็อยากตัดใจหนึ่งก็เจ็บปวดแต่ใจหนึ่งก็อยากไปต่อครับสี่ครับเงินเดือนของแฟนคุณทั้งหมด สมมติแฟนของคุณเนี่ยเงินเดือน สองหมื่น จากก่อนหน้านี้ช่วยเหลือ support สนับสนุนครอบครัวอยู่ดีๆเมื่อคุณไม่ตัดสินใจให้เขาเลือกคุณคนเดียวไอ้เงินจำนวนนี้มันต้องไปไหนครับมันต้องไปหามือที่สามครับเอาไปกินหรูอยู่สบายกันทำไมเงินนี้มันไม่เป็นของคุณนะคุณลองคำนวณดูว่าเนี่ยสองหมื่นบาทสมมติเงินเดือนของแฟนคุณครับเอาไปให้มือที่สาม หนึ่งปีคูณด้วยสิบสองจะเท่ากับเท่าไหร่ สองแสนสี่หมื่น บาททำไมเงินยอดนี้มันไม่เป็นของคุณ ทำไมตัวเลขนี้มันไม่เป็นของลูกคุณ ทำไมเงินจำนวนนี้มันไม่เป็นของครอบครัวของคุณที่จะได้เอามากินหรูอยู่สบายพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างมีความสุขนี่ถ้าเขาคบกันสองปีเนี่ยคุณเสียเนี่ยเกือบ ห้าแสน บาทนะ ห้าแสน บาทนี่ซื้ออนาคตชีวิตของลูกของคุณเนี่ยได้จนถึงปริญญานะครับ แต่ห้าครับกลับเป็นว่าคุณต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง ค่าบ้านค่าน้ำค่ารถค่าไฟค่าลูกโรงเรียนต่างๆพวกนี้ต่ำๆเนี่ยหลักหมื่นบาทต่อเดือนนะครับปีหนึ่งก็แสนสองใครรับผิดชอบคุณรับผิดชอบทำงานโง่งกครับไม่ได้สองแสนสี่ยังไม่พอนะครับบวกต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มไปอีกแสนสองอีกครับกลายเป็นเท่าไหร่ครับสามแสนหกครับนี่คือมูลค่าความเสียหายคร่าวๆครับและจริงๆคุณสามารถไปคำนวณเองได้เลยนะว่าคุณสูญเสียไปเท่าไหร่ต่อปีทำไมจำนวนนี้เนี่ยมันไม่ไหลเข้ากระเป๋าของคุณครับเพราะงั้นเนี่ยครูคมแนะนำเลยครับให้คุณเรียนคอร์สเป็นที่หนึ่งในใจแฟนเพราะไอ้ยอดนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะกลับกลายมาเป็นของคุณแต่เพียงผู้เดียวครับเพราะฉะนั้นกับใครที่ดูไลฟ์นี้ครับราคาปกติ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ครูคมให้โปรพิเศษใครอยากได้นะครับโปรนี้ครูคมให้โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับจำกัด เพียงสิบท่านแรกครับที่ capture ทันจาก เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทคุณไม่ต้องจ่าย จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทชำระเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเฉพาะนะย้ำอีกทีนะครับเฉพาะสิบคนแรกที่ดูไลฟ์นี้ครับแล้ว capture ไลฟ์นี้ครับส่งไปที่ ไลน์ แอดนะครับลิงก์ ไลน์ แอดครูคมปักหมุดด้านล่างหรือ add ไลน์อันนี้ครับนะครับ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็ยังคุ้มนะถ้าแลกกับ สามแสนหกหมื่น เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็คุ้มนะครับแลกกับเงินเดือนแฟนของคุณเดือนเดียว เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็คุ้มนะครับแลกกับความสุขของคุณไปตลอดทั้งชีวิต เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็คุ้มนะครับ แลกความสุขของลูกคุณไปตลอดทั้งชีวิต และ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็ถือว่ายังคุ้มนะครับถ้าแลกกับความสุขครอบครัวของคุณไปตลอดทั้งชีวิตครับ